ผวาหนัก ขนลุกนางสงกรานต์ 2568 ทำนายดวงเมืองปีนี้จะเกิดอะไรขึ้น สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะพบกับเรื่องราวสุดยอดตำนานเรื่องราวอภินิหารปาฏิหาริย์ต่างๆสำหรับวันนี้จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกัน สำหรับวันนี้เราขอนำเสนอเรื่องราวผวาหนักนางสงกรานต์ทำนายดวงเมืองปี 2568 นางสงกรานต์ทำนายดวงเมืองปี 2568 โดยนางสงกรานต์ปีนี้นามว่าทุงสเทวีทรงพาหรัตทัดดอกทับทิมตามความเชื่อโบราณมีนัยสำคัญที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารและผลผลิตทางการเกษตรที่จะมีมากในปีนี้ประชาชนจะอยู่ดีกินดีมีความสุขสมบูรณ์เครื่องทรงด้วยอาภรณ์แก้วปัทราชภักษาหารอุทุมพรคือมะเดื่อพระหัตถ์ขวาทรงจักรพระหัตถ์ซ้ายทรงสังเสด็จมาในท่าหลับเนตรบนหลังครุฑเป็นพาหนะวันที่ 16 เมษายน เวลา 8:27 น. 36 วินาทีจะเปลี่ยนจุลศักราชใหม่เป็น 1387 พร้อมเปิดคำทำนายที่บอกว่าประเทศไทยจะพบเจอกับเหตุการณ์ใดบ้างเราไปติดตามกันเลยหากจะกล่าวถึงประเพณีสงกรานต์ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยซึ่งเราเองจะยึดถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมาตั้งแต่สมัยโบราณและก็ยังเป็นวัฒนธรรมประจำชาติที่งดงามฝังลึกอยู่ในชีวิตของคน คนไทยจำนวนมากรอคอยการได้พบปะสังสรรค์กับครอบครัวหลายท่านวางแผนกลับภูมิลำเนาในช่วงวันหยุดยาวของเทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทยในวันที่ 13 14 15 เมษายน พุทธศักราช 2568 บางคนวางแผนเดินทางท่องเที่ยวและเล่นน้ำสงกรานต์เพื่อฉลองอย่างสนุกสนานอีกสิ่งหนึ่งที่ผู้คนให้ความสนใจทุกปีคือความเชื่อเกี่ยวกับนางสงกรานต์และคำทำนายดวงเมืองช่วงเทศกาลสงกรานต์ในแต่ละปีสำหรับปีนี้นางสงกรานต์ประจำปีมีชื่อว่านางทุงสเทวีคำว่าสงกรานต์นี้มาจากภาษาสันสกฤตที่แปลว่าเคลื่อนย้ายได้สื่อถึงพระอาทิตย์ที่เคลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีใหม่เรื่องราวการเคลื่อนของพระอาทิตย์นี้กลับมีจุดเริ่มต้นจากเพียงคำดูถูกของนักเลงสุราคนหนึ่งหากจะกล่าวถึงเรื่องเล่าความเป็นมาของวันสงกรานต์ที่มีอ้างอิงจากที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 3 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าจารึกเรื่องราวเหล่านั้นลงแผ่นศิลา7แผ่นติดประดับไว้ในศาลาของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพ จารึกตำนานการเกิดวันสงกรานต์นี้ เริ่มต้นจากความทุกข์ใจของเศรษฐีคนหนึ่ง ที่อายุเลยวัยกลางคนแล้ว แต่ก็ยังไร้ทายาทสืบสกุล วันหนึ่งมีนักเลงสุราพูดถากถางเศรษฐีขึ้นว่า ตัวเศรษฐีนั้นแม้รวยทรัพย์แต่ก็กลับอาภัพบุตร ทำให้เศรษฐีเองรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ จึงได้เริ่มต้นบวงสรวงพระอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์ ตั้งจิตอธิษฐานยาวนานถึง3 ปี จนกระทั่งวันหนึ่งเศรษฐีและก็ข้าทาสบริวารได้ทำการล้างข้าวสารด้วยน้ำสะอาด7 ครั้ง แล้วก็หุงถวายให้ต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่ง ตอนนั้นเองเหล่าเทพเกิดเห็นใจแล้วก็สงสาร จึงได้ไปเข้าเฝ้าพระอินทร์ทูลขอบุตรให้กับเศรษฐี เทพบุตรนางธรรมบาลจึงได้รับบัญชาลงมาจุติ และได้ชื่อว่าธรรมบาลกุมาร ในเวลาต่อมาธรรมบาลกุมารเองเป็นเด็กฉลาด เรียนรู้ภาษานกแล้วก็เรียนจบไตรเทศ นั่นก็คือคัมภีร์สูงสุดของศาสนาพราหมณ์ ได้ด้วยวัยเพียง7 ขวบเท่านั้น ด้วยความเก่งกล้าสามารถนี้ จึงทำให้ท้าวกบิลพรหมอยากจะทดสอบความสามารถของธรรมบาลกุมาร จึงได้เสด็จมายังโลกมนุษย์ แล้วก็ท้าพนันถึงขั้นตัดหัวเอาพนันกันเลยทีเดียว การท้าทายจบลงด้วยชัยชนะของธรรมบาลกุมาร ท้าวกบิลพรหมเองจึงได้เรียกธิดาทั้ง7ของตน ออกมาเพื่อรอรับหัวของตน เพราะว่าท้าวกบิลพรหมเอง แท้จริงแล้วก็คือพระอาทิตย์ คำว่ากบิลมีความหมายว่าสีแดง หัวของท้าวกบิลพรหมหากตกลงแผ่นดินจะลุกเป็นไฟไปทั้งโลก หากโยนขึ้นฟ้าอากาศจะแห้งแล้ง และถ้าหากทิ้งลงมหาสมุทรน้ำในมหาสมุทรก็จะแห้งเหือด ธิดาทั้ง7เองจึงได้รับมอบหมาย ให้รับเอาศีรษะใส่พานเอาไว้ ให้อัญเชิญเวียนรอบเขาพระสุเมรุ แล้วก็เก็บไว้ในถ้ำขันธุลี ในเขาไกรลาศครบ1 ปีธิดาทั้ง7จะผลัดเวรกันมาอัญเชิญศีรษะของท้าวกบิลพรหมวนรอบเขาพระสุเมรุ ซึ่งก็คือศูนย์กลางของโลกจักรวาลตามความเชื่อโบราณนั่นเอง นัยยะของเรื่องราวทั้งหมดนี้จึงเป็นเรื่องการเคลื่อนผ่านของพระอาทิตย์ ตามความหมายของคำว่าสงกรานต์นั่นเอง นางสงกรานต์ทั้ง7เดิมที่เป็นนางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นจตุมหาราช เป็นหญิงรับใช้ของพระอินทร์ แล้วก็เป็นธิดาของท้าวกบิลพรหมเทพ ผู้เป็นตัวแทนแห่งพระอาทิตย์ ธิดาทั้ง7จึงเป็นตัวแทนของวันทั้ง7ในรอบสัปดาห์ การเลือกนางสงกรานต์แต่ละปี จะถูกกำหนดว่าวันที่ 14 เมษายนตรงกับวันใดของสัปดาห์ นางสงกรานต์ประจำวันนั้นก็จะถูกเลือกให้รับหน้าที่อัญเชิญ ศีรษะเพื่อเคลื่อนผ่านพระอาทิตย์ จากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมได้ประกาศเกี่ยวกับสงกรานต์ปีพุทธศักราช 2568 โดยฝ่ายโหรพราหมณ์กองพระราชพิธีสำนักพระราชวังมีรายละเอียดดังนี้ ปีนี้เป็นปีมะเสงมนุษย์ผู้ชายธาตุไฟจุลศักราช 1387 ทางจันทรคติเป็นอธิกวารทางสุริยคติเป็นปกติ วันที่ 14 เมษายนเป็นวันมหาสงกรานต์ทางจันทรคติตรงกับวันอาทิตย์รวม1ค่ำเดือน 5 เวลา 4:28 น. 28 วินาทีนางสงกรานต์ทรงนามว่าทุงสเทวีทรงพาหุรัตทัดดอกทับทิมอาภรณ์แก้วปัทมราชภักษาหารอุดมพรคือมะเดื่อพระหัตถ์ขวาทรงจักรพระหัตถ์ซ้ายทรงสังเสด็จมาในท่าหลับเนตรบนหลังครุฑเป็นพาหนะวันที่ 16 เมษายนเวลา 8:27 น. 36 วินาทีจะเปลี่ยนจุลศักราชใหม่เป็น 1387 ปีนี้วันศุกร์เป็นวันธงชัยวันศุกร์เป็นอธิบดีวันพฤหัสบดีเป็นอุบาทวันอาทิตย์เป็นโลกาวินาศปีนี้วันพุธเป็นอธิบดีฝนบันดาลให้ฝนตก605 หาตกในโลกมนุษย์605 หาตกในมหาสมุทร125 หาตกในป่าหิมพานต์180 หาตกในเขาจักรวาล145 หานาคให้น้ำ5ตัวเกณฑ์ธัญญาหารได้เศษ6ชื่อลาภะข้าวกล้าในภูมิจะได้ผล9ส่วนเสีย1ส่วนธัญญาหารพลาหารมัชชะวังสาหารจะบริบูรณ์อุดมสมบูรณ์ประชาชนทั้งหลายจะมีความสุขสมบูรณ์ปีนี้จะมีน้ำมากกว่าปกติสรุปตามความเชื่อโบราณการที่นางสงกรานต์ปี 2568 ทรงนามว่าทุงสเทวีทัดดอกทับทิมและเสวยผลอุทุมพรมีนัยสำคัญที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารและผลผลิตทางการเกษตรที่จะมีมากในปีนี้ประชาชนจะอยู่ดีกินดีมีความสุขสมบูรณ์เกณฑ์ธาราธิคุณตกราศีอาโปน้ำน้ำจะอุดมสมบูรณ์การที่นางทุงสเทวีหรือนางสงกรานต์ทรงถือจักรและสังซึ่งเป็นเครื่องหมายแห่งวิษณุหรือพระนารายณ์แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์และอำนาจในการปกครองคุ้มครองมนุษย์ส่วนการเสด็จมาบนหลังครุฑซึ่งเป็นสัตว์พาหนะของพระนารายณ์ยิ่งเสริมความเป็นสิริมงคลและแสดงถึงพลังอำนาจที่จะช่วยปกปักรักษาประชาชนให้อยู่เย็นเป็นสุขนอกจากนี้การที่นางสงกรานต์เสด็จมาในอริยบทไสยาสน์หลังพระเนตรอาจตีความได้ว่าหลังจากวันสงกรานต์ไปแล้วบ้านเมืองจะสงบสุขไม่มีเหตุการณ์รุนแรงหรือภัยพิบัติที่รุนแรงมากนักเทพธิดาทั้ง7จึงเป็นตัวแทนของวันทั้ง7ในรอบสัปดาห์การเลือกนางสงกรานต์แต่ละปีจะถูกกำหนดว่าวันที่ 14 เมษายน ตรงกับวันใดของสัปดาห์ นางสงกรานต์ประจำวันนั้นจะถูกเลือกให้รับหน้าที่อัญเชิญ ศีรษะเพื่อเคลื่อนผ่านพระอาทิตย์ จากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ นางสงกรานต์ทั้ง 7 มีชื่อดังนี้ 1. นางสงกรานต์ทุงสเทวี นางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ ทรงพาหุรัดทัดดอกทับทิม ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วปทุมราช หรือแก้วทับทิม เป็นเครื่องประดับภักษาหารคืออุดุมพรหรือผลมะเดื่อ พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงสัง เสด็จมาบนหลังครุฑ 2. นางสงกรานต์โคราคเทวี นางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ ทรงพาหุรัดทัดดอกปิ๊บ ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วมุกดาเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือเต้าหู้หรือน้ำมัน พระหัตถ์ขวาทรงขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้า เสด็จมาบนหลังพยัคฆ์หรือเสือ 3. นางสงกรานต์ ราชเทวี นางสงกรานต์ประจำวันอังคาร ทรงพาหุรัดทัดดอกบัวหลวง ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วโมรา ภักษาหารคือโลหิต พระหัตถ์ขวาทรงตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายทรงธนู เสด็จมาบนหลังวราหะหรือหมู 4. นางสงกรานต์มณฑาเทวี นางสงกรานต์ประจำวันพุธ ทรงพาหุรัดทัดดอกจำปา ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วไพฑูรย์ ภักษาหารคือนมเนย พระหัตถ์ขวาทรงเข็ม พระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้า เสด็จมาบนหลังคัทพะหรือลา 5. นางสงกรานต์กิรินีเทวี นางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสบดี ทรงพาหุรัดทัดดอกมณฑาหรือยี่หุบ ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วมรกต ภักษาหารคือถั่วงา พระหัตถ์ขวาทรงเกาะช้าง พระหัตถ์ซ้ายทรงปืน เสด็จมาบนหลังคชสารหรือช้าง 6. นางสงกรานต์กิมิทาเทวี นางสงกรานต์ประจำวันศุกร์ ทรงพาหุรัดทัดดอกจงกลนี ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วบุษราคัม ภักษาหารคือกล้วยและน้ำ พระหัตถ์ขวาทรงขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงพิณ เสด็จมาบนหลังมหิงสาหรือควาย 7. นางสงกรานต์มโหธรเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันเสาร์ ทรงพาหุรัดทัดดอกสามหาวหรือผักตบชวา ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วนิลรัตน์ ภักษาหารคือเนื้อทราย พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงสตรีศูนย์ เสด็จมาบนหลังมยุราหรือนกยูง และวันที่นางสงกรานต์อัญเชิญพระอาทิตย์เคลื่อนผ่านจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนี้เอง เป็นวันแรกของเทศกาลสงกรานต์หรือเรียกว่าวันมหาสงกรานต์ ขณะที่วันรุ่งขึ้นคือวันที่พระอาทิตย์เคลื่อนมาอยู่กึ่งกลางระหว่างราศีมีนและราศีเมษ ส่วนวันเถลิงศกคือวันที่พระอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษอย่างสมบูรณ์ จึงนับว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองเข้าสู่ปีใหม่ของไทยอย่างเป็นทางการนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีคำทำนายดวงเมืองของพระเดชพระคุณผู้มีญาณหยั่งรู้หลายท่าน ได้ทำนายดวงเมืองประเทศไทยไว้ดังนี้ คำทำนายของหลวงปู่มั่นเมื่อช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เล่าว่าครั้งหนึ่งท่านพักอยู่ที่ดอยมูซอวันหนึ่งท่านออกไปบิณฑบาตและสังเกตเห็นชาวบ้าน จับกลุ่มสนทนากันด้วยท่าทางตื่นเต้นท่านฟังไม่ค่อยเข้าใจภาษาของพวกเขาได้แต่ยินคำว่ายาป่ายาป่าเมื่อกลับถึงวัดท่านจึงถามคนในวัดด้วยภาษาคำเมืองว่าพวกเขาพูดเรื่องอะไรกันท่านได้รับคำตอบว่าทหารยาป่าหมายถึงทหารญี่ปุ่นบุกขึ้นประเทศไทยที่จังหวัดสงขลาการสู้รบเป็นไปอย่างรุนแรงมีแม้แต่แม่ค้าขายของก็เข้าร่วมต่อสู้ด้วยรวมถึงสตรีที่มีลูกอ่อน1คนหรือ2คนก็มีหลวงปู่มั่นฟังแล้วก็เพียงยิ้มหลวงปู่มั่นเกิดความกังวลว่าชะตากรรมของประเทศไทยจะเป็นอย่างไรทันใดนั้นก็ปรากฏนิมิตให้เห็นว่าประเทศไทย คล้ายกับภูเขาสูงบนยอดมีธงชาติไทย3สีปลิวสะบัดและมีพระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ในธงไทยเมื่อมองไปที่เชิงเขาท่านเห็นธงชาติต่างๆปักล้อมรอบเป็นแถวๆท่านจึงพิจารณาและเข้าใจว่าประเทศไทยจะไม่เป็นอะไรมากนอกจากผู้ที่มีกรรมเท่านั้น และต่อไปนานาประเทศจะยอมรับนับถือไทยเพราะพระพุทธเจ้าสอนไม่ให้เบียดเบียนรังแกข่มเหงเพื่อนมนุษย์และสัตว์ และประเทศไทยไม่เคยรุกรานประเทศใดนอกจากป้องกันตัวเท่านั้นชาติต่างๆจึงยอมรับนับถือเป็นมิตรที่ดีในเวลาต่อมา คำทำนายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ คำทำนายของพระราชพรหมยานหรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เรื่องอนาคตของประเทศชาติเมื่อวันพุธที่ 23 เดือนธันวาคม ปี 2518 ท่านได้ทำนายไว้ว่าประเทศชาติบ้านเมืองของเราจะไม่ตกเป็นทาสของใครอาตมาขอถวายชีวิตเป็นประกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2520 เป็นต้นไปประเทศไทยจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆและความเยือกเย็นจะเริ่มปรากฏ ความมั่งคั่งสมบูรณ์จะดีขึ้นแก่ประเทศชาติและประชาชนแต่จะยังไม่ปรากฏชัดนักแต่เราจะมองเห็นได้ชัดๆก็ต้องปีพุทธศักราช 2524 เปรียบเสมือนอรุณที่ได้ขึ้นดีแล้วและเริ่มฉายแสงให้เห็นความมืดมิดหมดไป ที่อาตมากล้ายืนยันเช่นนั้นก็เพราะมีเหตุผล อยู่หลายประการคำทำนายของพระพุทธโกษาจารย์ในประการแรกอาตมาได้พบและได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งเป็นสมุดข่อย ซึ่งพระอรหันต์ในอดีตนามว่าพระพุทธโกษาจารย์ลำใหญ่เขียนไว้ทำนายดวงชะตาบ้านเมืองก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกเสียอิสรภาพแก่พม่าก่อนที่กรุงเทพยังไม่ปรากฏโดยท่านได้เขียนทำนายไว้ว่ากรุงศรีอยุธยาจะถูกฆ่า10 ปีแตกแต่จะเสียอิสรภาพได้ไม่นานนักแต่จะมีคนดีของกรุงศรีอยุธยากู้ชาติแต่เมื่อกู้ชาติได้แล้วจะต้องไปตั้งเมืองหลวงอยู่ที่แห่งใหม่และเหตุการณ์ต่างๆของกรุงศรีอยุธยาก็ได้เป็นจริงตามคำทำนายทุกประการ คำทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้าทั้ง10ราชการ ในสมุดข่อยเล่มเดียวกันนี้ พระพุทธโกษาจารย์ได้กล่าวคำทำนายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแก่กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงใหม่ในวันข้างหน้า ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในแต่ละรัชกาลดังนี้ รัชกาลที่1ทำนายว่ามหาการผ่านมหายักษ์ รัชกาลที่2ทำนายว่ารู้จักธรรม รัชกาลที่3ทำนายว่าจำต้องคิด รัชกาลที่4ทำนายว่าสนิทธรรม รัชกาลที่5ทำนายว่าจำแขนขาด รัชกาลที่6ทำนายว่าราษฎรประชาโจร รัชกาลที่7ทำนายว่านั่งทนทุกข์ รัชกาลที่8ทำนายว่ายุคทมิฬ รัชกาลที่9ทำนายว่าถิ่นกาขาว รัชกาลที่10ทำนายว่าชาววิไล อธิบายคำทำนายแต่ละรัชกาลดังนี้ รัชกาลที่1ทำนายว่ามหาการผ่านมหายักษ์ แปลว่า ผ่านพระเจ้าตากสินขึ้นครองราชสมบัติ รัชกาลที่2ทำนายว่ารู้จักธรรมหมายความว่าท่านว่างจากศึกสงครามก็หันมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้พระสงฆ์ค้นคว้าพระธรรมวินัยรวบรวมกันเป็นการใหญ่ รัชกาลที่3ทำนายว่าจำต้องคิดแปลความหมายว่าท่านมีหัวคิดริเริ่มหาเงินมาสร้างสรรค์บ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง ปรากฏมาจนถึงทุกวันนี้ รัชกาลที่4ทำนายว่าแปลความว่าท่านสนิทธรรมก็เพราะพระราชาองค์นี้ทรงผนวดถึง 27 พรรษา มีความคล่องตัวในพระธรรมวินัยทรงไว้ ซึ่งพระไตรปิฎกอย่างแตกฉาน และยังมีความสนิทสนมกับสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีอย่างยิ่ง เป็นคู่พระบารมีกัน รัชกาลที่5ทำนายว่าจำแขนขาดแปลความว่าเราจะเห็นได้ชัดมาก เพราะเราจะต้องเสียดินแดนไปหลายครั้งหลายหน โดยพระองค์ทรงยอมเสียแขนขาดีกว่าเสียทั้งตัว คือยอมเสียพื้นแผ่นดินบางส่วน เพื่อรักษาเอกราชของชาติไทยเอาไว้ รัชกาลที่6ทำนายว่าราษฎรประชาโจรได้ความว่าพระทรงใช้จ่ายเงินในท้องพระคลัง จนหมดสิ้น แต่อาตมาเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นนักชาตินิยม มีพระปรีชาสามารถปลุกใจประชาชนให้รักชาติบ้านเมือง เช่นมีเพลงบทหนึ่ง ทรงพระนิพนธ์ไว้ว่าใครมาเป็นเจ้าเข้าครอง คงจะต้องบังคับทัพ ขับใสเขี้ยวเข็น เย็นค่ำร่ำไป ตามวิสัยเชิงเช่นผู้เป็นนาย ทรงเป็นนักประชาธิปไตย จึงได้ทำทุกอย่าง ให้บุคคลอื่นเห็นว่าพระองค์ไม่ทรงถือพระองค์ เช่นแสดงมหรสพ เล่นโขนกับข้าราชบริวาร ยิ่งไปกว่านั้น พระองค์ยังสามารถทำให้ประเทศไทย เป็นที่ปรากฏแก่ชาวโลก โดยได้ส่งทหารไปช่วยสงครามโลกครั้งที่1 จึงจำเป็นต้องใช้เงินมาก แม้จะใช้เงินมาก แต่ประโยชน์ก็เกิดแก่ประเทศชาติอย่างมาก รัชกาลที่7ทำนายว่านั่งทนทุกข์ แปลความว่าพระองค์เสวยราชสมบัติอยู่ในเกณฑ์ตกอับพอดี เงินในท้องพระคลังก็หมดตั้งแต่รัชกาลก่อน พระองค์ทรงประทับอยู่บนกองทุกข์ ต้องดูแลข้าราชการเป็นจำนวนมาก เท่านั้นยังไม่พอ ต่อมาพระองค์ต้องจำพระทัย สละพระราชสมบัติไปนั่งทนทุกข์อยู่ที่ต่างแดนจนสิ้นพระชนม์รัชกาลที่ 8 ทำนายว่ายุคทมิฬแปลความว่าบ้านเมืองในยุคนั้นอยู่ในสภาวะสงครามโลกครั้งที่สองประชาชนตกอยู่ในสภาพบ้านแตกสาแหลกขาด อดอยากยากแค้นแสนสาหัส พระมหากษัตริย์ก็ถูกลอบปลงพระชนจนสวรรคต รัชกาลที่ 9 ทำนายว่าถิ่นกาขาวแปลความว่า เราก็เห็นแล้วว่าฝรั่งมาอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดล้วนแต่เป็นคนผิวขาวทั้งนั้นสำหรับรัชกาลที่ 10 คือรัชกาลปัจจุบันทำนายว่าชาวศิวิไลแปลความว่าบ้านเมืองของเราได้ผ่านยุคเข็ญมาแล้วจะได้ประสบความเจริญรุ่งเรืองเสียที เราจะมั่งคั่งสมบูรณ์เมื่อนานาอารยประเทศที่เจริญแล้วทั้งหลายราชวงศ์จักรีจะมีเพียง10รัชกาลเท่านั้นหรือปัญหาที่น่าคิดต่อไปนี้ก็คือว่าทำไมพระพุทธโกษาจารย์จึงทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองไว้เพียง10รัชกาลเท่านั้นกรุงเทพมหานครจะมีพระมหากษัตริย์เพียง10พระองค์เท่านั้นหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อาตมาสนใจเป็นพิเศษจึงได้สอบถามเรื่องนี้กับหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ซึ่งจิตของท่านนั้นเป็นสมาธิเข้าถึงขั้นอภิญญาสามารถที่จะรู้จริงในเรื่องอดีตปัจจุบันและอนาคตซึ่งก็ยังมีอยู่หลายๆรูปในขณะนั้นทุกๆรูปที่อาตมาได้สอบถามจากท่านต่างก็ยืนยันตรงกันว่าพระมหากษัตริย์จะคงอยู่คู่กับชาติไทยตลอดไปอีกนานเท่านาน มิใช่เพียงแค่10พระองค์เท่านั้นแต่ที่พยากรณ์ไว้เพียงแค่นั้นก็เพราะว่าเริ่มตั้งแต่รัชกาลที่10เป็นต้นไปบ้านเมืองจะมั่งคั่งสมบูรณ์ร่มเย็นผาสุกประชาชนในชาติจะร่ำรวยประเทศไทยจะเป็นประเทศมหาอำนาจประเทศหนึ่ง ซึ่งจะมีความเจริญตลอดไปไม่ล้มลุกคลุกคลานดังที่เคยผ่านมาแล้วจึงไม่จำเป็นต้องพยากรณ์ต่อไปประการที่2ประเทศไทยจะไม่ตกเป็นทาสของใครหลวงพ่อฤาษีลิงดำยืนยันว่าประเทศไทยจะไม่ตกเป็นทาสของใครๆนั่นคือพระพุทธทำนายเหตุการณ์ของโลกพระพุทธทำนายนี้มีปรากฏในสมุดข่อย ของพระพุทธโกษาจารย์เช่นเดียวกันซึ่งก็มีข้อความปรากฏโดยสังเขปดังนี้ดูก่อนอานนท์โลกต่อไปจะเต็มไปด้วยความเร่าร้อนก่อนถึงพุทธกาล15 ปีประมาณปีพุทธศักราช 2485 จะมีฝนเหล็กตกจากอากาศจะมีไฟลุกจากอากาศเหล็กกล้าจะผุดจากน้ำมาทำลายมนุษย์และสมณชีราห่มจะตายกันมากแต่ว่าพระอานนท์ความเร่าร้อนก่อนถึงพุทธกาลนั้น ยังมีความเร่าร้อนน้อยกว่าความเร็วร้อนหลังกึ่งพุทธกาลหลังกึ่งพุทธกาลนั้นจะมีความร้ายแรงยิ่งไปกว่านั้น ยักษ์หินที่ถูกสาปจะลุกขึ้นมาอาละวาด สมณพราหมณ์จะล้มตาย ยักษ์นอกพระพุทธศาสนาทั้งหลายจะฆ่าฟันกันและกัน จะตายไปกันคนละครึ่ง จึงจะหยุดยั้งเลิกรบกัน แต่ทว่าประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาอย่างแน่นแฟ้น จะมีภัยเช่นนี้เหมือนกันแต่ไม่มากนัก ความแม่นยำของพุทธธรรมนาย จากพระพุทธเจ้าทำนายนี้เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าทรงเป็นความจริงทุกอย่าง ก่อนถึงพุทธกาลได้เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ลูกระเบิดต่างๆ ซึ่งเป็นเหล็กไฟได้หลั่งไหลตกลงมาจากอากาศที่คาดมนุษย์ หลังกึ่งพุทธกาลได้เกิดสงครามลัทธิคือพวกยักษ์นอกศาสนาจะรบรากัน แต่เมืองไทยก็ยังได้รับผลกระทบกระเทือนมาจนกระทั่งบัดนี้ มีเพียงไทยที่นับถือพุทธอย่างมั่นคง ตามพุทธธรรมนายนั้นได้บ่งชี้ชัดว่าประเทศที่นับถือ พระพุทธศาสนาจะมีภัยบ้างแต่ก็ไม่มากนัก หากเราพิจารณาดีๆ ก็จะเห็นชัดว่าประเทศไทยนี้เท่านั้นที่นับถือพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง และเป็นประเทศที่สุดท้ายที่พระพุทธศาสนายังเหลืออยู่ในท้องถิ่นบริเวณนี้ ประเทศอื่นๆรอบบ้านเราก็กลายเป็นพวกเดียรถีนอกศาสนาพุทธไปเกือบหมดแล้ว เพราะฉะนั้นประเทศไทยจึงเป็นเมืองสุดท้ายที่พระพุทธศาสนาจะสถิตสถาพรอยู่ตลอดไป ในพระพุทธธรรมนาย ในพุทธธรรมนายซึ่งปรากฏในตำนานบางแห่งได้เล่าไว้ว่า พระเจ้าอัครราชซึ่งเป็นเจ้าเมืองที่ประดิษฐานพระธาตุจอมทองอยู่ในขณะนี้ ได้ทรงตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้พระองค์ได้พบพระอรหันต์ขอให้พระอรหันต์เสด็จมาโปรดพระพุทธองค์ทรงทราบ ด้วยพระยาจิตของพระเจ้าอัครราช จึงทรงส่งพระโมคคัลลานะพร้อมด้วยพระเถระสี่รูปเดินทางมาเผยแพร่พระพุทธศาสนาที่เมืองอัครราช ก่อนศาสนาพุทธจะอยู่ในเมืองไทยครบ 5,000 ปี ส่วนพระองค์ได้เสด็จมาภายหลัง เมื่อเสด็จมาถึงนั้นได้ทรงพยากรณ์เกี่ยวกับความเป็นไปในอนาคตของพระพุทธศาสนาไว้ว่า พระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรือง มั่นอยู่ในท้องถิ่นนี้ถึง 5,000 ปี เมื่อพระพุทธศาสนายังตั้งมั่นอยู่ได้ ในผืนแผ่นดินไทยตามพุทธธรรมนายก็หมายความว่าเมืองไทยจะไม่ตกเป็นทาสของใครๆ เพราะความมั่นคงของชาติและพระพุทธศาสนาเป็นของคู่กันมาตั้งแต่บรรพกาล บทสรุปคือ ตามความเชื่อโบราณนางสงกรานต์ปี 2568 ทรงนามว่าทุงสเทวี ทัดดอกทับทิม และเสวยผลอุทุมพร มีนัยยะสำคัญที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร และผลผลิตทางการเกษตรที่จะมีมากในปีนี้ ประชาชนอยู่ดีกินดีมีความสุข สมบูรณ์ น้ำจะอุดมสมบูรณ์ การที่นางทุงสเทวีหรือนางสงกรานต์ทรงถือจักรกับสัง ซึ่งเป็นเครื่องหมายแห่งพระวิษณุหรือพระนารายณ์แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์และอำนาจในการปกป้องคุ้มครองมนุษย์ ส่วนการเสด็จมาบนหลังครุฑซึ่งเป็นสัตว์พาหนะของพระนารายณ์ยิ่งเสริมความเป็นสิริมงคล และแสดงถึงพลังอำนาจที่จะช่วยปกปักรักษาประชาชน ให้อยู่เย็นเป็นสุข นอกจากนี้การที่นางสงกรานต์เสด็จมาในอิริยาบถไสยาสน์หลังพระเนตร อาจตีความได้ว่าหลังจากวันสงกรานต์ไปแล้วบ้านเมืองจะสงบสุข ไม่มีเหตุการณ์รุนแรง หรือภัยพิบัติที่รุนแรงมากนัก เมืองไทยจะไม่ตกเป็นทาสของใครจากคำพยากรณ์ของพระพุทธโกษาจารย์ก็ดี คำบอกเล่าของพระเถระผู้ได้ฌานสมาบัติก็ดี และจากพระพุทธธรรมนายก็ดี เป็นหลักชี้ชัดให้เรามั่นใจได้ว่า เมืองไทยเรานี้จะต้องเป็นปึกแผ่นมั่นคง ตลอดไปไม่ตกเป็นทาสของใครๆ พวกนอกศาสนาจะไม่สามารถย่ำยีเมืองไทยได้ แต่ข้อสำคัญนั้นเราทุกคนอย่าประมาท ต้องรักกันสามัคคีกันไว้ไม่แตกแยกกัน และไม่ลุ่มหลงไปกับคำยุแหย่ของบุคคลที่มุ่งร้ายต่อชาติบ้านเมือง ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ